เรียนท่านคณะกรรมการ ดิฉันนางสาวกชกรทิมาลัน
ดิฉันนางสาวพรไพลินจิตธรรม
กระผมนายพนุสายแวว
พวกเราจากโรงเรียนศรีเมืองวิทยาคาร เข้าร่วมการแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภททดลอง เรื่องการดูดซับสารกำจัดวัชพืชไกลโฟเซตโดยใช้นาโนซิลิก้าจากฟางข้าว Absorption of Glyphosate Herbicide using Nanosilica from Rice Straw
ค่ะที่มาและความสำคัญนะคะ ในปัจจุบันนี้นะคะ ประเทศไทยของเรานั้นมีสารกำจัดวัชพืชไกลโฟเซตตกค้างอยู่ตามแหล่งน้ำและสิ่งแวดล้อมจำนวนมากค่ะ พวกเราจึงเล็งเห็นปัญหานี้และได้ศึกษาค้นคว้า จนได้พบว่าซิลิก้าจากฟางข้าวนั้น สามารถดูดซับสารกำจัดวัชพืชได้ และพวกเรายังเติมเหล็กลงบนซิลิก้าเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการดูดซับสารกำจัดวัชพืชไกลโฟเซตให้ได้ดียิ่งขึ้นค่ะ และนำไปต่อยอดทำเป็นไส้กรองน้ำในเครื่องกรองน้ำที่ใช้ในครัวเรือนต่อไปได้อีกด้วยค่ะ ค่ะต่อมานะคะวัตถุประสงค์ของโครงงานค่ะ 1. เพื่อศึกษาลักษณะของนาโนซิลิก้าที่เติมเหล็กที่เตรียมได้จากฟางข้าวค่ะ 2. เพื่อศึกษาประสิทธิภาพ และความจุในการดูดซับสารกำจัดวัชพืชไกลโฟเซตโดยใช้นาโนซิลิก้าที่เติมเหล็กที่เตรียมได้จากฟางข้าวค่ะ โดยใช้การทดลองแบบแบต3นะคะ เพื่อศึกษาประสิทธิภาพในการดูดซับสารกำจัดวัชพืชไกลโฟเซตโดยใช้นาโนซิลิก้าที่เติมเหล็กที่เตรียมได้จากฟางข้าว โดยใช้การทดลองแบบคอลัมน์ดูดซับค่ะ สมมติฐานของการศึกษานะคะ 1. ซิลิก้าที่เติมเหล็กที่เตรียมได้จากฟางข้าว มีขนาดอนุภาคเท่ากับนาโนเมตร และมีองค์ประกอบทางเคมีประกอบไปด้วยซิลิคอน ออกซิเจน ไฮโดรเจน และเหล็กค่ะ 2. นาโนซิลิก้าที่เติมเหล็กที่เตรียมได้จากฟางข้าว มีประสิทธิภาพในความจุในการดูดซับสารกำจัดวัชพืชไกลโฟเซตโดยใช้การทดลองแบบแบตมากกว่าร้อยละ 70 และ 4 มิลลิกรัมต่อกรัมตามลำดับค่ะ 3. นาโนซิลิก้าที่เติมเหล็กที่เตรียมได้จากฟางข้าว มีประสิทธิภาพในการดูดซับไกลโฟเซตโดยใช้คอลัมน์ดูดซับมากกว่า 200 มิลลิลิตร ตัวแปรต้นค่ะ นาโนซิลิก้าที่เติมเหล็กที่เตรียมได้จากฟางข้าว ตัวแปรตาม 1. ประสิทธิภาพในการดูดซับไกลโฟเซตโดยใช้คอลัมน์ดูดซับ 2. ประสิทธิภาพในการดูดซับไกลโฟเซตโดยใช้การทดลองแบบแบตตัวแปรควบคุม มีชนิดของพันธุ์ข้าว วิธีการสกัด ขนาดของอนุภาคของนาโนซิลิก้า และก็ปริมาณและความเข้มข้นของสารละลายนินไฮดรินและโซเดียมโมลิบเดตและสุดท้ายนะคะ ความยาวของค่าวัดจุดเรืองแสงค่ะ
วิธีการดำเนินการเราได้ดำเนินการดังต่อไปนี้ค่ะ 1. การเตรียมนาโนซิลิก้าที่เติมเหล็กจากฟางข้าว เราใช้เถ้าฟางข้าว 50 กรัม เติมสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ 700 มิลลิลิตร แล้วนำไปกวนเป็นเวลา 36 ชั่วโมง กรองและแยกสารละลายใสนำไปปรับค่า pH ให้เป็นกลาง แล้วนำไปอบที่อุณหภูมิ 150 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 12 ชั่วโมง เมื่อได้ผงซิลิก้าแล้วนำมาเติมเหล็ก โดยใช้สารละลายไอออนซัลเฟตปริมาณ 100 มิลลิลิตร แล้วนำไปกวน 100 รอบต่อนาที กรองและล้างตะกอนด้วยน้ำอุ่น แล้วนำไปอบ เมื่ออบเสร็จแล้วนำมาบด จะได้นาโนซิลิก้าที่เติมเหล็กที่เตรียมได้จากฟางข้าวที่สมบูรณ์ค่ะ การทดสอบลักษณะของนาโนซิลิก้าที่เติมเหล็กจากฟางข้าว เราทดสอบขนาดของอนุภาค โดยการใช้กล้องจุลทรรศน์แบบส่องกาดและวิเคราะห์องค์ประกอบทางเคมี โดยใช้เครื่อง IR การเตรียมสารละลายไกลโฟเซต เราใช้สารละลายตัวอย่าง 1.5 มิลลิลิตร เติมสารละลายนินไฮดริน และสารละลายโซเดียมโมลิบเดต แล้วนำไปอุ่นที่อุณหภูมิ 90 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 12 นาที จากสารละลายสีใสจะได้สารละลายสีม่วง แล้วนำไปวัดค่าการดูดกลืนแสงค่ะ การศึกษาประสิทธิภาพ โดยใช้การทดลองแบบแบตเราได้ศึกษาความเข้มข้นของสารละลายไกลโฟเซตอยู่ที่ 10 20 30 40 50 60 และ 70 มิลลิกรัมต่อลิตร เวลาที่เราศึกษาอยู่ที่ 1 5 10 15 30 และ 60 นาที อุณหภูมิที่เราศึกษาอยู่ที่ 15 25 35 45 และ 55 องศาเซลเซียส ความเป็นกรดด่างที่เราศึกษาอยู่ที่ 1 3 5 7 9 และ 11 การศึกษาประสิทธิภาพ โดยการใช้คอลัมน์ดูดซับ เราจำลองคอลัมน์ดูดซับโดยใช้กระบอกฉีดยา เติมนาโนซิลิก้าที่เติมเหล็กจากฟางข้าว 2 กรัม เทสารละลายไกลโฟเซตความเข้มข้น 60 มิลลิกรัมต่อลิตร ปล่อยให้ไหลผ่านตามแรงโน้มถ่วง และเก็บตัวอย่างทุกๆ 50 มิลลิลิตร เพื่อนำไปวิเคราะห์หาปริมาณไกลโฟเซตและประสิทธิภาพในการดูดซับสารกำจัดวัชพืชไกลโฟเซตค่ะ
ครับ สรุปผลการทดลองสรุปได้ว่าลักษณะของนาโนซิลิก้าเป็นผงละเอียดสีเหลืองอ่อน และมีประสิทธิภาพในการดูดซับโดยใช้การทดลองแบบแบตพบว่า ความเข้มข้นที่ดีที่สุดอยู่ในช่วง 40 มิลลิลิตร อุณหภูมิที่เหมาะสมอยู่ในช่วง 35 องศาเซลเซียส ค่า pH ที่เหมาะสมอยู่ที่ค่า pH ที่ 3 เวลาที่เหมาะสมอยู่ในช่วง 60 นาที ความจุที่ดีที่สุดอยู่ในช่วง 60 มิลลิกรัมต่อลิตร ครับ ในส่วนของการทดลองโดยใช้คอลัมน์ดูดซับพบว่า ในช่วงที่ไกลโฟเซตมีปริมาณต่ำกว่า 400 มิลลิลิตร มีการดูดซับได้ดี เนื่องจากยังมีพื้นที่ว่างจึงสามารถดูดซับได้มาก และพบว่านาโนซิลิก้าสามารถพัฒนาต่อยอด เป็นไส้เครื่องกรองน้ำหรือผงบำบัดน้ำเสียได้ครับ ครับ พวกเราก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ